มาเหลาสมองกันใน Scooby-Doo The Curse of Anubis Pyramid of Doom หรือแปลเป็นไทยว่า Scooby-Doo คำสาปแห่ง Anubis พีระมิดแห่งหายนะไง ไหนดูหน่อยซิมันควบคุมไง โอเคเดินไปข้างหน้า โอเคเดินไปข้างหน้าเลยปุ๊บอ้าวชิบหายแล้ว เดินกลับ เฮ้ย โอเค เราต้องควบคุมแบบแทงครับ ก็คือควบคุมแบบ อ่ารถถัง อะไรที่มันอยู่ด้านหน้าก็ให้มันอยู่ด้านหน้า เออ โอเค คราวนี้ไม่ต้องคิด คิดเยอะเลยชิบหาย โอเค ซ้ายลง เอ้ยเฮีย อ่า เออ นี่เหลาสมองเหลาสมองอ่ะเฮ้ยเอาไงต่อดีวะเนี่ย อ่าเดินตรงไป ตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรง แล้วก็ ขวา แล้วก็นี่ แล้วก็ซ้าย ซ้ายแล้วก็ค่อยขวา ซ้ายตรงโอเคเอาใหม่ ตรง ขวา ขึ้น ขวาขวาขึ้น ซ้ายซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายตรงเออ ความอัจฉริยะเอ้ยโอ้โหแม่งเริ่มยากแล้วเอาไงดีวะเนี่ย เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นช่องสเปซให้เดินได้ถ้าเราผลักมาแล้วก็ให้สกู๊ปเดินขวาแล้วก็ผลักแล้วก็ไปโอเคโอเคขวาลงลงปึ๊บขวาอ้าวลงไม่ได้อีก สวยแล้วกูสวยแล้ว โอ้แย่แล้ว โอ้แย่แล้วกูแย่แล้ว เออ โอเค เราไม่สามารถเดินผ่านได้เราต้องไปทางเราต้องไปทางซ้ายครับ มาปึ๊บปึ๊บเอาเหี้ยเอาเหี้ยแล้ว เร็วเร็วเร็วสกู๊ปเร็ว เอาเหี้ยเอ้ยก้าวพลาดนิดเดียวเอง เอางี้ซ้ายลง โอ้โห ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ สงสัยต้องเหลาสมองอีกเยอะเลยอ่ะกลับดีกว่าอ่ะอ่ะฟาโรห์อนุบิสมาเลยเอ้ย ไอ้โง่